อันนี้ของโปรดอ่ะ เธอเดี๋ยวฉันจะพาไปกิน saemaeul เว้ย เป็นร้านเกาหลีปิ้งย่างชื่อดังนะจ๊ะมาจากเกาหลีจ้า แต่จะบอกว่าเราจะต้อง มาแบบก่อนเวลา6 โมงเว้ย เพราะว่าไม่งั้นนะเธอจะไม่ได้กินคิวมันยาวมาก พูดเลย เฮ้ยเธอตอนนี้เราหลงอ่ะที่จอดรถว่ะ
และเราจะต้องจอดรถให้ถูกก่อน
มีความงงอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน้านี้ขวาหน้านี้
กดไอ้นี่ยังไงวะ อ๋อนี้
เอาแล้ว นางขับคันใหม่มาจ้ะนางงง
ขโมยรถพ่อมา
ทำอะไรก็ได้อย่าชนก็พอ
แต่ข้างๆเป็น BM เราจะกิน saemaeul แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
saemaeul แล้วเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถที่แพงกว่าเดิม น่าจะได้แหละ ไป เย่ อุ้ย <laughs> ดีนะเขามีที่กั้นจะรอดไหมเนี่ยไป โอเคค่ะ เราไปกันเลยค่ะ เธอเราดับรถได้ไงวะเอ้ยดับเครื่องไงวะ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นปุ่ม โอเค โอเค ไม่เคยขับรถคันนี้ ไปค่ะ
เจ๊เราไม่ปิดกระจกเหรอ
ไม่ต้องฉันเคยปิดเลย ไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเน็ตนะคะในช่อง Iam Storyteller วันนี้เน็ตจะพาเพื่อนๆไปกินปิ้งย่างเกาหลีชื่อดังที่บินลัดฟ้ามาเปิดที่เมืองไทยที่แรกค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ให้เพื่อนๆขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น 7 นะคะจากนั้นนะคะรีบเลยค่ะรีบค่ะวิ่งไปเอาบัตรคิวค่ะเน็ตมาทานประมาณช่วง5 โมงเย็นของวันธรรมดาคิวมันก็ยังจะไม่แน่นมากค่ะ
ได้คิวแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นที่นั่งแบบสไตล์เกาหลีน่ารักมากนะคะรู้สึกว่าเหมือนไปทานที่เกาหลีเลยจริงๆค่ะภายในร้านนะคะเวลานี้ก็คนจะยังไม่แน่นมากค่ะ
สั่งกันมีเมนู signature อะไรบ้างคะน้อง
Signature จะเป็นตัวยอนทันคุนโกกิเลยค่ะคุณลูกค้าจะมี2รสชาติค่ะจะเป็น spicy กับ soy sauce ค่ะถ้าเป็น spicy จะเป็นตัวที่นิยมมากที่สุดค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นเอาอันนี้ที่หนึ่งค่ะ
ใช่ ได้ค่ะหนึ่งที่นะคะ
สามชั้นกินไหมเธอ สามชั้นกิน
จะมีเป็น original กับ soy sauce ค่ะตัวสามชั้นที่นิยมจะเป็นตัว soy sauce ค่ะคุณลูกค้า
มันเค็มมากไหมอะ
มันจะออกเค็มๆหวานๆค่ะคุณลูกค้า
อ่ะลองก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเป็นตัว soy sauce นะคะ
อ่ะ ค่ะแล้วก็นี้พี่อยากทานเป็น ข้าวปั้นอันเนี้ยค่ะ
ได้ค่ะเป็นซาบันจูมอกแบบหนึ่งที่นะคะ
แล้วมีซุป
ซุปกิมจิ7 นาทีค่ะตัวนี้จะเป็นตัวดังอีกตัวหนึ่งของร้านใช่ค่ะ
แนะนำไหมคะ ต้องสั่งใช่ไหมอ่ะซุปกิมจิค่ะ
ได้ค่ะซุปกิมจิตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมข้าวเปล่าหนึ่งที่แล้วก็สาหร่ายแห้งนะคะตัวสาหร่ายแห้งหมดแล้วขอเพิ่มได้นะคะคุณลูกค้า
ได้ อ๋อโอเคค่ะ ทำไมมันถึงชื่อว่าซุปกิมจิ7 นาทีอะ
เพราะว่าคือการที่ใช่เราต้ม7นาทีมันจะอยู่ในปริมาณที่แบบน้ำขลุกขลิกกำลังดีแล้วเวลาคลุกข้าวก็คือจะอร่อย
ต้ม7 นาที อ๋อ อ๋อเหรอพี่เพิ่งรู้ ปกติต้มเป็นชั่วโมงเลย <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะของคุณลูกค้ามียอทันคุณโกกิ spicy หนึ่งที่นะคะสามชั้น soy sauce หนึ่งที่ค่ะซุปกิมจิ7นาทีหนึ่งที่นะคะข้าวปั้น DIY หนึ่งที่ค่ะน้ำอุ่นแล้วก็เป็นแก้วเปล่า
และแล้วอาหารก็มาแล้วค่ะ ที่นี่เครื่องเคียงของเขาจะเติมไม่อั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเห็ดออรินจิ ถั่วงอก กิมจิ หรือว่ามันบดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดผักน้ำมันงา ไชเท้าดอง แล้วก็ผักยำเกาหลีก็เติมไม่อั้นเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซุปสาหร่ายเกาหลี แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือก2แบบ ส่วนเมนูนี้ต้องสั่งนะคะ เรียกว่ายอทันพูโกกิ เป็นหมูสไลด์บางๆ ราดซอส spicy ของทางร้านค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมทานกันแล้วค่ะ เมนูมาเพียบเลย นี่นะคะ เขามีบริการปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ มีพนักงานทำให้เราแบบสบายมาก โดยที่เราไม่ต้องปิ้งเอง ชอบมาก ชื่อน้องอันอันนะคะ มาบริการให้เราถึงที่ ดีมากเลย กำลังลงหมูให้ ร้านนี้เปิดมานานยังอะคะน้อง
อ่ายังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงปีใช่ไหม แล้วจะบอกว่าวันไหนที่คิวเยอะสุดอะคะ
คิวเยอะสุดจะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์รอนานไหมอะคะ
ประมาณ2-3 ชั่วโมงอะ
2 ถึง 3 ชั่วโมง โชคดีเนาะเรามากินวันธรรมดา เรากินวันธรรมดาเนาะประมาณ5 โมงเย็นคนได้โต๊ะเลย
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเยอะช่วงเย็นๆนะคะ
อ๋อช่วงเย็นๆเขาก็ลงให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครอย่ามาดูตอนกลางคืนนะ หิวแน่เลยอะ เฮ้ยแบบว่าหมูเขาอะชิ้นบางแบบหมักซอสมากำลังดีอะ ไหน กินไหมคะ เขาบอกให้กินน้ำจิ้มอันนี้นะ มันเป็นน้ำจิ้มของยอโกโกกิ น่ากินมาก
อร่อยมากแบบรสชาติเข้มข้นอ่ะผักเครื่องเกาหลีอ่ะ ต้องมาดูต้องมาดู มาดูวิธีการกินนะคะเขาให้ใส่อะไรนะให้ใส่หมู ค่ะแล้วก็ใส่นี่ไชเท้าดอง และอะไรอีกนะ และอะไรอีกนะลืมแล้ว อันนี้หน่อยอันนี้นิดนึง แล้วก็น้ำจิ้มปะ ใช่ไหมเขาบอกให้กินน้ำจิ้มอันนี้กับหมูย่างสามชั้น เนาะ โอเค ได้แล้วนะคะ จะกินแล้วนะ อืม
เธอยัดทำไมยัดได้คำเดียวหมดหรอ
ปากกว้างคือมากว้างไม่เท่าฉัน
ทานคู่กันแบบเครื่องเคียงกับไชเท้า
แล้วก็กิมจิ
แล้วก็กิมจิ
นี่ค่ะ
ผักกาดขาวใช่ไหมแล้วก็ใส่ซอสนี้
หรอทำให้ฉันกินมั้งสิ
อันไหนเสร็จแล้ว
กินแล้วจะผมดำไหมอ่ะหรือมันคนละงากัน กินแล้วนะคะ อร่อยมาก สุดยอด มันแบบ ผักมันหอมมากแล้วก็ ไม่ได้เหม็นเขียวนะผักมันจะหอมเหมือน แล้วก็มีหมูตัดแล้วก็มีขิงดองบ้างอันนั้นขิงดองใช่ไหม ใช้เท้าดองใช้เท้าดอง แล้วมันรสชาติมันแบบพอราดน้ำจิ้มที่เขาทำมา คือรสชาติมันแบบเข้ากันแบบสุดๆอร่อยจริง ต้องร้อนค่ะ คือที่เนี่ยเขาบริการดีอะแบบมีเปลี่ยนกระทะให้ด้วยอะ พอกระทะดำปั๊บเขาเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยจ้า อันนี้ของโปรดอะ สามชั้น ดูสิ ที่นี่มันเป็นสาขาที่มาจากเกาหลีป่ะคะ สาขาแรกเลยไหมอะ แล้วเราคิดว่าจะมีแผนไปเปิด
ตอนนี้มีสาขาหนึ่งนะคะลูกค้าขาอยู่ตรงเมกะบางนา
ของเมกะบางนาเหรอ นอกจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเขายังไปเปิดที่เมกะบางนาอีกถ้าเกิดใครอยู่โซนบางนาก็จะได้กินปิ้งย่าง saemaeul ไม่ต้องเข้ามาในเมืองแล้ว
ลูกค้า A096 ค่ะ คือสามชั้นแนะนำให้จิ้มกับตัวนี้
ร้อน ร้อนว่ะ อุ้ยร้อนอ่ะลืมอ่ะ สามชั้นดีมากอ่ะ สามชั้นแบบนุ่มมันนุ่มมากแล้วก็แบบ มันไม่ได้เยอะมากนะ แต่มันหอมเพราะเราสั่งสามชั้นแบบใส่ซีอิ๊วอะไรนะสามชั้นซี สามชั้นหมักซีอิ๊วเกาหลีดีเมนูนี้ โดน อร่อยมาก อันนี้เป็นซุปกิมจิ7 นาทีนะคะ
ยิ่งเละยิ่งอร่อยนะคะเพราะว่าลูกค้าคลุกกับข้าวเปล่ากับสาหร่ายอะค่ะ
จริงเหรอ
มันจะคล้ายๆข้าวยำอะค่ะลูกค้า
กลืนไปได้เลยไหมอะ กลืนไปเลยได้ใช่ไหมอะตัดเละๆ
ค่ะ กินได้เลยค่ะลูกค้าขาลูกค้าแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ
เขาบอกว่ายิ่งตัด เละนานๆยิ่งอร่อย น้องไหนๆก็ทำแบบว่าทำให้พี่ถึงขนาดนี้แล้วอีกนิดนึงละกันป้อนพี่ด้วยเลยละกัน
ค่ะ
อันนี้อร่อยมาก เป็นสดเลยค่ะ
ได้เคี้ยวไหมคะลูกค้าขาลูกค้าแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไม่ได้ ไม่ต้องเหนียวเลยค่ะกลืนไปเลยค่ะมันเพราะมันเละมาก
งั้นหนูขออนุญาตปั้นข้าวปั้นให้เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เธอกินไม่หยุดเลยอ่ะเธอไม่ช่วยฉันทำงานเลยอ่ะเธอแบบ ตายแล้ว นี่มือนี้จ้างมานะ จ้างมานะ อร่อยมากเลยใช่ไหมตอนแรกแบบร้านอะไรอ่ะ saemaeul ร้านอะไร มาถึงกินตั้งแต่ถ่ายยังกินไม่หยุดเลยอ่ะ
ปกติพี่เราเป็นคนไม่กินปิ้งย่างเกาหลีนะ เพราะว่า เคยไปทานแล้วมันหวานค่ะคือคนชอบของหวาน แต่ที่นี่อร่อยจริงแบบจริงอะ
จะกินแล้วนะคะ โอ้ โหอร่อยมากเลยโอ้โห ข้าวปั้นอร่อยมากเลย ข้าวปั้นอร่อยแบบ
มันหอมมันเหนียววะพูดไม่ได้ ดี แต่ข้าวปั้นอร่อยจริงต้องสั่ง ข้าวปั้นอร่อยจริงๆต้องสั่ง ข้าวปั้นอร่อยจริงๆต้องสั่งพูดเลย
เออรู้แล้วพูดอยู่นั่นแหละ
มีความสุข มื้อนี้กินแล้วไม่ต้องไปเกาหลี ใครจ่ายมื้อนี้เป่ายิงฉุบกันดีกว่าเล่นเป่ายิงฉุบว่ามือเนี้ยใครจ่าย มา เป้าเดียวนะเป้าเดียวนะ1 2 3เฮ้ย แม่
ครับขออนุญาตนิดนึงครับพอดีอันนี้จะให้เป็นส่วนลดลูกค้าจะใช้ครั้งนี้หรือว่าเป็นใช้ครั้งหน้าเลยก็ได้ครับลูกค้า
ค่ะ อ๋อใช้ครั้งนี้เลยก็ได้ค่ะโอเค
ได้ครับพอดีแค่คำของรถตะกี้ขอโทษ
ค่ะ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 
ได้ครับ
เราจ่ายเหรอ โอเคโอเคมือที่แล้วเลี้ยงโอมากาเสะคุ้มแล้ว ตอนมือนี้ก็อิ่มอร่อยไปกับ saemaeul นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็อิ่มมากพูดเลยแล้วจะบอกว่าเขามี2สาขานะคะถ้าใครสายปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็เมกะบางนาค่ะ vlog นี้ไปก่อนนะคะขอลาเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยว vlog หน้าจะพาไปอิ่มอร่อยกันที่ไหนกันไปค่ะ เฮ้ยลืมนึกว่าจะใส่กลับบ้านไปแล้ว โอ๊ยไปแล้วไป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 
ลูกค้า A108 ค่ะ
ไปกลับบ้าน
A108 ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ vlog พากินครั้งนี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย